เขาว่ากินปลาข่อมันก็ โอ้ย มันก็ลวงใส่หัวใส่พุงก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ปลาข่อเด้อพี่น้อง ปลาข่อนานี่ กินไส้แบบบ่ต้องนี่เลยพี่น้อง นี่ไส้ปลาข่อ เอาเนี่ย ไส้ปลาข่อใส่กับแจ่วกัน ไส้ปลาข่อเด้อพี่น้อง เอาขมอำลำเด้อ โอ้ ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ อยู่กับบรรยากาศทุ่งนาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทุ่งนาก็ได้ปลาข่อนาพี่น้อง ปลาช่อนนา ต้มส้มพี่น้อง ต้มส้มปลาข่อบ้านเฮานี่ละ ต้มแบบบ้านเฮานะครับ ใส่ต้นหอมผักชีนี่นะ ใบกะเพรา แล้วมีแจ่วพริกป่นมากินนำพี่น้อง มากับข้าวเหนียวเก่านะครับ มีแจ่วพริกป่นกับอยากหอมพริกป่นนำพี่น้อง เอาลงจักหน่อยนะ อยากหอมพริกป่นนำเวลาซดน้ำเนาะครับ เอา มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มาแบบหิวๆเลยมื้อนี้ แดดฮ้อนๆ มาครับมา เดี๋ยวก่อนกินข้าวกะให้เรียกน้ำย่อยนะพี่น้อง ปลุกลูกน้อง ปลุกลูกน้องในท้อง ครับ ขออนุญาตแก้คาวครับผม เอ้ย ข้าวเช้าได้พี่น้องเนี่ย ข้าวเช้าแต่ว่ามากินตอนเที่ยง เอ้ย โอ้ย โอ้ ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวมันฮ้อนเลย มา มาพี่น้องมา ข้าวใบคือเก่าหั่นล่ะ ใส่กับแจ่ว ผัก ต้นหอมผักชี โล 7 ขีดพี่น้อง ปลาข่อตัวนี้โล 7 ขีด โอ้ หอมพริกป่นเนี่ย เขาว่ากินปลาข่อมันก็ โอ้ย มันก็ลวงใส่หัวใส่พุงก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ปลาข่อเด้อพี่น้อง ปลาข่อนานี่ กินไส้แบบบ่ต้องนี่เลยพี่น้อง นี่ไส้ปลาข่อ เอาเนี่ย ใส่ปลาข่อใส่กับแจ่วกัน ใส่ปลาข่อได้พี่น้อง เอาขมอำลำเด้อ โอ้ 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 ใส่ไปยังฮ้อน ต้มมาใหม่ๆ แหม ฮ้อนๆ แล้วแซ่บพี่น้อง โอ้ เนื้อก็แข็งๆ ฮ้อนนี่นี่ การเป่าล่ะ ซ่า ใส่กับน้ำแจ่วนำ ใบกะเพรา หยิบต้นหอม ฮ้อนสุดอย่าง ต้มก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน โอ้ เข้ากันคัก พี่น้อง ความลับ ความลับ มีไข่ มีไข่ มีความลับสิบอก โอ้โห โอ้ย บายก่อนเด้อ บายข้าวก่อนเด้อพี่น้อง แจ่วเนี่ย ความลับสิบอก โอ้ย มันจะมีกลางหน่อยๆ แบบนี้ หลาย บางเทื่อก็ยำไปเลย โอ้ย หิวข้าวนะ ใบข้าว คิดเมืองไข่บักตุ้ม ไข่ไก่พี่น้อง ตัวนี้คล้ายกัน แต่มันได้ความหอม บ่คาว โอ้ ข้าวอ่อนๆ แบบยังอ่อน บายเข้าไปเลย เนื้อมันแข็งพี่น้อง เสียงอีหลงไก่ มาขอกิน จะได้แต่มันหน่อย ไข่แมว โอ้ ก้าง บดไปเลย ท้องปลาผมว่าปลาทุกชนิดแหละมั้ง เนื้อตรงท้องมันสิแซ่บ คักนะ บด ก้างพวกนี้มันท้องมันดูบ่ออก นั่น อีดา เอ้ย อีหลงพี่น้อง เอ้า เพลงมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิได้เซากับพี่น้องส่ำนี้กันเลย โอ้ย ลิขสิทธิ์แหม แต่ผมจะนั่งกินต่อล่ะ แต่ว่าผมกินกับพี่น้องส่ำนี้ก่อนนะ มีเสียงเพลงมาล่ะ อันนี้บ้านผมมีผ้าป่านำ แต่เสียงเพลงจากบ้านข้างๆ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ยินเสียงลิขสิทธิ์เพลงหลายกว่านี้นะ ลาจากพี่น้องไปส่ำนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับ แล้วไปกินต่อ ผมขอปิดคลิปก่อน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ